มาต่อกันตรงนี้นะครับก็คือว่าพอคุณสตีเฟนนะครับเข้ามาเนี่ยเราก็เลยเชื่อว่าเฟดเนี่ยนะครับจะเดินหน้าลดอัตราดอกเบี้ยในระยะกลางถึงยาวได้อย่างที่จะหนักแน่นแล้วก็ต่อเนื่องขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งก็จะนำมาสู่ภาพของดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงแล้วก็เงินบาทที่ยังคงแกว่งในทิศทางที่แข็งค่าอยู่นั่นเองครับ
ครับ อืม ครับ
ทีนี้นะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เป็นประเด็นระดับโลกก็คือว่าเป็นประเด็นในส่วนของความกังวลเรื่องของ geopolitics นะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับทางคุณทรัมป์เนี่ยเขาโพสต์ผ่านโซเชียลนะครับโพสต์ผ่านโซเชียลเนี่ยพูดถึงใครครับพูดถึงนาโต้ครับผมพูดถึงนาโต้ในลักษณะไหนก็คือว่าเนี่ยอารมณ์เหมือนกับว่าเปิดโอกาสว่าเนี่ยสหรัฐเนี่ยพร้อมเพิ่มความเข้มงวดในการคว่ำบาตรรัสเซียนะแต่นาโต้ก็ต้องให้ความร่วมมือหน่อยเช่นเดียวกันเพราะว่าเนี่ยในกรณีความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยนาโต้มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับทีนี้เนี่ยเขาขอให้นาโต้ทำอะไรเขาขอให้นาโต้เนี่ยลดการซื้อน้ำมันจากรัสเซียลง
อืม
ดูเป็นข้อเรียกร้องที่ค่อนข้างท้าทายนะครับข้อที่1นะข้อที่2คือให้นาโต้ขึ้นภาษีสินค้าจากจีนนะครับเป็น 50-100% อันนี้ก็ท้าทายไม่แพ้กันนะครับก็ต้องมาจับตาดูกันให้ดีนะครับว่านาโต้จะสามารถทำได้ไหมนั่นเองครับผม
เออ เออเนาะ นาโต้นี่แบบเกาหัวเลยเฮ้ยพี่มาขึ้นภาษีผมด้วย <laughs> พี่จะให้ผมไปขึ้นจีนอีก
จริงๆเนี่ยเชิงนัยยะคือว่าทางสหรัฐเนี่ยต้องการที่จะเหมือนพยายามดึงรัสเซีย ดึงจีนออกห่างจากรัสเซียบ้าง
เออ
เข้าใจว่าเป็นลักษณะนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าโอเคในประเด็นแรกเลยเนี่ยคือเรื่องของราคาน้ำมันนะครับเราเชื่อว่าเนี่ยท่าทีความเข้มงวดที่ทางสหรัฐเนี่ยเขาเข้มงวดต่อคว่ำบาตรกรณีรัสเซียเนี่ยเราเชื่อว่าจะเป็นผลบวกต่อราคาน้ำมันดิบนะครับแต่ว่าผลบวกตัวนี้เนี่ยแน่นอนเป็นผลบวกในช่วงสั้นๆก่อนครับผมเพราะว่าในส่วนของทิศทางราคาน้ำมันเนี่ยภาพระยะกลางถึงยาวเนี่ยนักวิเคราะห์พื้นฐานด้านพลังงานเนี่ยเรามองค่อนข้างที่จะทรงกับลงนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำมันหรือปริมาณ
อืม อืม ครับ
supply เนี่ยมันค่อนข้างที่จะล้นนะครับเมื่อเทียบกับ demand ครับผมเพราะว่า demand เนี่ย ยอมบอกไปได้เลยว่าเนี่ย demand เผชิญความท้าทายในเรื่องของเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวนะเศรษฐกิจโลกนั่นเองทีนี้เนี่ยในส่วนของตรงนี้เนี่ยดังนั้นเนี่ยหุ้นกลุ่มน้ำมันกับโรงกลั่นนะครับปตทปตทสผเนี่ยท็อปนะครับแล้วก็
ครับ
BCP เนี่ยเราแนะนำเน้น trading เก็งกำไรตามทิศทางจังหวะราคาน้ำมันนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติบางคนอยากลงทุนในระยะกลางหน่อยเนี่ยเราแนะนำ
อืม
BCP นะครับเพราะว่าพื้นฐานเนี่ยคาดการณ์กันเนี่ยเป็นบวกนะครับแล้วก็ BCP เนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดนะครับในกลุ่มโรงกลั่นด้วยกันเอง ทีนี้ในส่วนของเรื่องจีนนะครับเรื่องจีนเนี่ยเราแนะนำอย่างนี้นะครับก็คือว่าเนี่ยโอเคระยะสั้นมาดูน่ากังวลมากเลยนะครับโอ้โหอเมริกาขึ้นภาษีจีนแรงๆอย่างเดียวไม่พอให้นาโต้ขึ้นภาษีจีนแรงๆด้วยนะครับโอเคดังนั้นเนี่ยเรา
ครับ
assume ก่อนถ้าสมมตินาโต้ทำตามที่อเมริกาเรียกร้องเลยเนี่ย
อืม
โอเคระยะสั้นน่ากังวลแต่ในระยะกลางถึงยาวเนี่ยมันจะหนุนภาพ trade diversion อีกแล้วเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดสมมตินาโต้ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในยุโรป
อืม ครับ
ยุโรปมันก็คือภาพคล้ายๆกับว่ายุโรปขึ้นภาษีจีนนั่นเองพอยุโรปขึ้นภาษีจีนปุ๊บโอเคแน่นอนว่าสินค้าจีนเนี่ยก็เลยมีจุดยืนมีที่ยืนในตลาดยุโรปน้อยลง
อืม ครับ
ก็เลยเป็นการเปิดโอกาสให้สินค้าไทยเนี่ยสามารถเข้ามาอาศัยช่องว่างกินส่วนแบ่งตลาดใน ตลาดหุ้นไม่ใช่ในตลาดหุ้นในตลาดสินค้ายุโรปได้มากขึ้นนั่นเองครับ
นะก็เป็นประโยชน์นะของประเทศผู้ผลิต
ครับ
หรือพึ่งพิงการส่งออกแบบเรานะ
ใช่เลยครับ
ยุโรปก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่
ครับ
นะครับคืออเมริกาใหญ่สุดแหละแต่ยุโรปเขารวมกันหลายประเทศนะแล้วก็เป็นประเทศเศรษฐกิจใหญ่
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับก็
ครับ
มองจริงๆเป็นโอกาสกับเรา
ใช่ครับใช่ครับก็ดังนั้นเนี่ยหุ้นในกลุ่มนะครับส่งออกแล้วก็นิคมเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะมีลุ้นได้
นะครับ
sentiment เชิงบวกนะครับจากกรณีที่นาโต้เนี่ยอาจจะเพิ่มความเข้มงวดต่อจีนครับโอเคครับ
ครับผม อีเวนต์
ครับอีเวนต์สุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของเรื่องเกิดขึ้นในยุโรปเช่นเดียวกันนะครับก็คือว่าทางคุณทรัมป์นะครับแล้วก็คุณเบสเซนเนี่ยเขาจะไปเจรจากันที่ยุโรปนะครับผมทางคุณเบสเซนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่สเปน
อืม
เขาเดินทางเยือนสเปนครับผมเดินทางเยือนสเปนปุ๊บเนี่ยมีการพบปะเจรจากับทางคุณเหอลี่เฟงนะครับซึ่งเป็นนายกรองนายกรัฐมนตรีจีนนะครับผมก็มีพูดคุยกันในหลายๆประเด็นเนาะมีเรื่องของเจรจาการค้าด้วยแล้วก็ล่าสุดเห็นกระแสข่าวว่ามี TikTok ด้วยนะครับผมเพราะว่าเนี่ยมีดีลกันในเรื่องของการซื้อขายกิจการในส่วนของ
อืม
TikTok นะครับผมก็แต่ว่าในส่วนของในข้อสรุปเนี่ยนะครับคุณเบสเซ่นเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวขอคุยต่ออีกทีหนึ่งวันนี้
อืม ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตต่อนะครับผมภาพทางซ้ายเนี่ยเป็นภาพกรณีของเบสเซ่นนะครับภาพทางขวาเนี่ยเป็นกรณีของคุณทรัมป์นะครับผมก็คือว่าคุณทรัมป์เนี่ยครับจะเดินทางเยือนอังกฤษนะครับในวันที่
อืม
17 ถึง 18 กันยายนนี้นะครับก็น่าจับตาดูเช่นเดียวกันเพราะว่าอังกฤษเนี่ยมีนัยยะนิดนึงเพราะว่า อังกฤษเนี่ยเป็นประเทศแรกที่ได้ดีลการค้ากับทางฝั่งสหรัฐนั่นเองครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยการเดินทางครั้งนี้เนี่ยทำไม่ได้ไปคนเดียว
ครับ
บูมเบิร์กเขารายงานว่ามี CEO ของทาง NVIDIA แล้วก็ OpenAI เดินทางไปด้วยครับผมก็เลยเป็นที่น่าจับตาว่าจะมีการประกาศดีลการลงทุนหรือดีลการค้าในอังกฤษหรือเปล่านั่นเองก็เป็นที่น่าจับตากันนะครับในส่วนของประเด็นภาพรวมของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของตัวภาพของ
ครับผม ครับ
KTX AHEAD กันบ้างนะครับที่สำคัญของ KTX AHEAD เนี่ยก็คือหนีไม่พ้นเรื่องการประชุมเฟดเนาะแต่ว่าเราเชื่อว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยสหรัฐเป็นประเทศเดียวที่น่าจะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยทางอังกฤษนะครับ
อืม
BOE นะครับแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ BOJ เนี่ยมีประชุมเหมือนกันแต่เราเชื่อว่าทั้งสองธนาคารเนี่ยจะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับเดิมนะครับนี่ทำไมเราถึงเชื่อว่าอเมริกาเป็นประเทศเดียวที่ลดดอกเบี้ยนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยช่วงต้นรายการเราเกริ่นไปแล้วนะครับสหรัฐเจอภาพที่เงินเฟ้อสูงแต่อัตราการว่างงานเนี่ยตลาดการจ้างงานต่ำดังนั้นเนี่ยเขาเลยต้องเลือกได้ตัวเดียวทีนี้พอเขาเลือกได้ตัวเดียวปุ๊บเนี่ย
ครับ อืม อ่อนแออืม
ถ้าพูดตรงๆเลยคือมันเป็นความยากลำบากของเฟดนิดนึงเหมือนกันเนาะเพราะว่าเป้าของเขาเนี่ยมันไปคนละทางกัน อารมณ์เหมือนรักพี่เสียดายน้องแต่อ่ะโอเคระยะสั้นรักพี่แล้วกันพี่ก็คือการจ้างงานนะครับดังนั้นเนี่ยการประชุมเฟดในครั้งนี้เนี่ยมีโอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับแต่ว่าเชื่อว่าถ้ามันแย้งกันอยู่ดังนั้นเนี่ยคงไม่ได้ถึงขั้นลด50
ครับ อืม
บิปหรอกน่าจะลดสักราวๆสัก25
อืม
บิปเป็นหลักนะครับทีนี้ การประชุมเฟดครั้งนี้มีไฮไลท์ครับก็คือว่า มีการเผยแพร่ dot plot โผล่มาด้วย
ครับ
dot plot ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราจะให้ประเมินนะครับแน่นอนโอเคอัตราเงินเฟ้อยังทรงตัวในระดับสูงดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเชื่อว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยเขาจะปรับขึ้นนะครับผมในส่วนของการจ้างงานนะครับผมอัตราการว่างงานเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่ขยับขึ้นนะครับแต่อาจจะขยับขึ้นในอัตราที่ไม่เยอะนะครับเพราะว่าอัตราการจ้างงานเนี่ยล่าสุดเนี่ยขยับขึ้นจากประมาณสัก
อืม
4% มาอยู่ที่ราวๆสัก 4.3 นะครับมีโอกาสขยับขึ้นเช่นกันแต่เชื่อว่ามีโอกาสขยับขึ้นไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ยที่ตลาดทั่วโลกนะครับจับตากันก็คือว่าทิศทางของอัตราดอกเบี้ยใน dot plot นั่นเองเราเชื่อว่าทางธนาคารกลางสหรัฐนะครับแล้วก็ประชุมครั้งนี้เนี่ยคุณสตีเฟนมิลลาร์เข้ามาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยจึงมีโอกาสที่ทางเฟดเนี่ยน่าจะสื่อสารมาในลักษณะที่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
อืม
แนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยนโยบายใน dot plot ลงนั่นเองครับ
อืมนะครับยังไงก็ต้องติดตามนะจะน่าจะ
ครับ dot plot
เป็น คืนวันพุธ
ครับใช่ครับ
เช้าพฤหัสรายงานเราก็รายงาน
ใช่เลยครับ ครับ
นะแต่ว่าเดี๋ยวค่ำๆอ่ะเราก็มีส่งข้อความแล้ว
ได้ครับโอเคครับผมทีนี้นะครับในส่วนของรูปทางขวาในรูปทางขวาเนี่ยเราเอากราฟมาเทียบให้ดูนะครับเป็นกราฟแท่งนะครับกราฟแท่งเนี่ยความแตกต่างกันก็คือว่าเนี่ยเป็นส่วนต่างอัตราดอกเบี้ย
เนาะ
เนื่องจากที่ช่วงตะกี้ที่ผมเกริ่นไปคือว่าสหรัฐมีแนวโน้มลดดอกเบี้ยแต่ยุโรปและญี่ปุ่นขอไปอังกฤษและญี่ปุ่นไม่ได้ลดตามดังนั้นเนี่ยส่วนต่างตรงนี้
ครับ
มีแนวโน้มที่จะแคบลงเพราะว่าเดิมเนี่ยอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยแรงมากประเทศอื่นขึ้นช้ากว่า
แคบลงครับ อืม ครับผม
ตอนนี้กลับกันอเมริกาลดดอกเบี้ยแต่ประเทศอื่นแทบไม่ลด
อืม
หรือคงดังนั้นเนี่ย
ครับ
ส่วนต่างตรงนี้จะแคบลงดังนั้นจะเป็นแรงกดดันที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นอ่อนค่าในขณะเดียวกันนะครับค่าเงินบาทก็ได้อานิสงส์แข็งค่าด้วยทีนี้ที่สำคัญเลยถ้าผมเป็นนักลงทุนต่างชาติเนี่ยบาทแข็งค่าเวลาผมมาลงทุนเนี่ยผมมาลงทุนใน SET Index เนี่ยผมต้องใช้เงินบาท บาทแข็งปุ๊บผมมีโอกาสได้
อืม
FX gain
อ่า
ครับผมรูปทางซ้ายนะครับจะเป็นกราฟเส้น2เส้นนะครับกราฟเส้นแรกเนี่ยคือว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราไม่นับFX gain เนี่ย foreign exchange rate gain เนี่ยก็คือว่า SET เนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนราวๆสัก 10% ถ้าเกิดสมมติเราเป็นนักลงทุนต่างชาติเราบวกกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้าไปด้วยนะครับจะเป็นเส้นสีน้ำเงินเส้นเข้มที่ยกขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ค่าเงินบาทมีทิศทางที่แข็งค่าเนี่ยเราเชื่อว่าจะเป็น
อืม
key สำคัญเลยที่ส่งผลให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยน่าสนใจลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับเพราะว่าลงทุนในตลาดหุ้นได้กำไรจาก
อืม
capital gain ตลาดหุ้นอยู่แล้วมีลุ้นได้กำไรจาก FX gain เพิ่มมากขึ้นไปอีกครับดังนั้นเนี่ยเราเชื่อว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยน่าจะยังอยู่กับเราอยู่นะครับผมในตารางด้านขวาเนี่ยผมก็เอามาโชว์ให้ดูนะครับว่าเนี่ยโอเคในตลาดบอนด์เนี่ยเขาซื้อมาบ้างนะครับถึงแม้อาจจะมีขายหนักบ้างแต่ก็ซื้อในวงเงินที่ค่อนข้างที่จะขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าในส่วนของตลาดหุ้นนะครับถ้าใครดูเร็วๆเนี่ยเอ๊ะนึกถึงคล้ายๆทางม้าลายนะครับโอเคนะครับผมก็คือว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยสลับซื้อสลับขายสลับซื้อสลับขายนัยสำคัญคือเขายังอยู่กับเราแต่เขายังอยู่ในลักษณะที่
อืม ครับ
trading เป็นหลักนั่นเองนะครับคือแน่นอนว่าเขา
อืม
trading เนี่ย โอเคเขา trading แปลว่าเขาไม่ได้มองลบแต่คำถามคือเขาก็ไม่ได้มองดีเราเชื่อว่าสิ่งที่เขายังมองอยู่เนี่ยยังรออยู่เนี่ยก็คือในส่วนของการประชุมเฟดนั่นเองเพราะว่าการประชุมเฟดครั้งนี้เนี่ยมีประเด็นที่น่าติดตามค่อนข้างที่จะเยอะ
อืมเรื่องใหญ่นะเรื่องลดดอกเนี่ยนะ
พอสมควรเลย ครับผมใช่แล้วก็ในส่วนของอีกประเด็นหนึ่งครับในประเทศก็คือเรื่องของความคืบหน้าเรื่องการเมืองไทยของเรานั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยทางคุณอนุทินนายกเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ครม.เนี่ยเกือบครบ
ครับ
100% แล้วอยู่ระหว่างตรวจคุณสมบัตินะครับผมซึ่งถ้าเกิดสมมติการจัดตั้งครม.เดินหน้าได้เนี่ยการผลักดันนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยก็จะเดินหน้าได้ตามไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราก็เลยเชื่อว่าเนี่ยต่างชาติเนี่ยเขารอตรงนี้เนี่ยแหละหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็น่าจะกำหนดทิศทางการซื้อขายที่ชัดเจนขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับภาพสรุปนะครับการลงทุนของเราในสัปดาห์นี้เนี่ยที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือว่าเรายังคงเน้นนะครับหุ้นที่เป็นเป้าหมายต่างชาติอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนของตัวหุ้นเนี่ยนะครับเราแนะนำใน2หลักๆก็คือว่าเนี่ยให้มีธีมเสริมเข้าไปหน่อยโอเคอันแรกเลยเนี่ยคือ
อืม ครับ อืม
MTC ทำไมเราแนะนำ MTC แล้ว MTC เนี่ยแคปค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เป็นหุ้นในกลุ่ม Finance นะครับที่เราได้เชื่อว่าจะได้ประโยชน์จากทิศทางอัตราดอกเบี้ยและ bond yield ที่เป็นขาลงแล้วก็รวมในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวที่2ก็ครับก็คือตัว
ครับ
GULF ครับผม GULF เนี่ยเป็นหุ้นโรงไฟฟ้า ได้ประโยชน์จากยิวขาลงเหมือนกันและได้ประโยชน์จากเงินบาทที่แข็งค่าด้วยนะครับตัวสุดท้ายนะคือโมชินะครับผมเพราะว่าในหุ้นในกลุ่ม
อืม
commerce เนี่ยราคาปรับขึ้นมาค่อนข้างแรงแล้วโมชิเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวนะครับที่ upside ยังเหลืออยู่แล้วเราก็เชื่อว่าโมชิเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขานำเข้าสินค้าของมาขายจากจีนเนาะก็ได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทที่แข็งค่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ฝากไว้นะครับ3ตัวนี้นะครับ
อืม
MTC GULF แล้วก็โมชิครับ